เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบเจ็ดนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ นายกรัฐมนตรีไม่ปฏิเสธคณะยึดอำนาจเมียนมาเข้าพบ ชี้มาในฐานะมิตรประเทศต้องให้กำลังใจกันค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.และเป็นการประชุมคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติหรือกตช.ว่าดีใจและยินดีที่วัคซีนโควิดล็อตแรกของบริษัทซิโนแวคจากประเทศจีนถึงประเทศไทยแล้วเชื่อว่าการที่วัคซีนมาถึงแล้วจะทำให้การแพร่ระบาดและสถานการณ์หลายๆอย่างดีขึ้นพร้อมที่จะนำไปฉีดให้กับประชาชนในระยะแรกแต่จะต้องพิจารณาว่ากลุ่มไหนเหมาะสมที่จะได้รับก่อน ส่วนเรื่องการหาวัคซีนมาเพิ่มนั้นเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องจัดหาวัคซีนค่ะ ยืนยันว่าไม่ได้ปิดกั้นซึ่งได้ให้กระทรวงสาธารณสุขประกาศ หากเอกชนรายใดที่สนใจนำวัคซีนเข้ามาก็สามารถเสนอแผนและความพร้อมมาให้รัฐบาลพิจารณาได้ทุกราย เพราะเป็นของประชาชนทั้งประเทศ อะไรที่ช่วยกันได้ก็ช่วยกัน ส่วนกรณีที่สื่อเดนมาร์กเผยแพร่ข่าว ดับเบิลยู เอช โอ คาดว่าโควิด สิบเก้า เมืองอู่ฮั่นต้นตออาจมาจากประเทศไทยนั้นกล่าวสั้นๆว่าจะขอตรวจสอบและพิสูจน์ถึงข้อเท็จจริงก่อนนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีมีข่าวว่าให้การต้อนรับคณะยึดอำนาจของเมียนมาว่าบางเรื่องก็ไม่ได้เป็นทางการและกระทรวงการต่างประเทศต้องดำเนินการอยู่แล้วในฐานะที่ไทยเป็นมิตรประเทศกับเมียนมาก็ต้องรับฟังซึ่งกันและกันเพราะเมียนมาก็เป็นหนึ่งในอาเซียนที่ต้องร่วมมือกันไทยก็ส่งกำลังใจให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเท่านั้นค่ะ ต่อกันที่ธนาคารกรุงไทยปิดสาขาอ่างทองชั่วคราวนะคะหลังพบไทม์ไลน์ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า มาใช้บริการสั่งตรวจขณะตอนนี้ไม่พบพนักงานติดเชื้อค่ะ ธนาคารกรุงไทยแจ้งปิดสาขาอ่างทองชั่วคราวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์หลังได้รับแจ้งจากสาธารณสุขจังหวัดว่าผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาใช้บริการลงทะเบียนเราชนะกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนที่จุดบริการบริเวณโรงจอดรถด้านหลังอาคารที่ทำการสาขาอ่างทองเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลอ่างทองเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทั้งนี้ในการเปิดรับลงทะเบียนเราชนะธนาคารจัดให้มีจุดคัดกรองโควิด สิบเก้า ในทุกจุดบริการให้พนักงานและลูกค้าสวมใส่หน้ากากอนามัยพร้อมจัดเว้นระยะห่างในระหว่างการรอรับบริการโดยพบว่าณจุดคัดกรองของจุดบริการสาขาอ่างทองซึ่งดำเนินการคัดกรองโดยอาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสมโดยลูกค้าคนดังกล่าวไม่มีไข้และไม่มีอาการใดๆค่ะหลังได้รับแจ้งธนาคารได้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะโดยให้พนักงานที่ปฏิบัติงานในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ เข้ารับการตรวจหาเชื้อทันที ผลการตรวจไม่พบพนักงานติดเชื้อ อย่างไรก็ตามค่ะ ธนาคารได้ให้พนักงาน work from home เพื่อสังเกตดูอาการเป็นเวลา สิบสี่ วัน โดยสับเปลี่ยนพนักงานชุดใหม่ให้บริการแทน โดยในระหว่างปิดทำการสาขาอ่างทอง เพื่อทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรค ลูกค้าสามารถใช้บริการสาขาใกล้เคียง ได้แก่สาขาป่าโมก สาขาโพทอง และสาขาวิเศษชัยชาญนอกจากนี้นะคะ ธนาคารได้สั่งห้ามพนักงานทุกคนทุกสาขาเดินทางไปในสถานที่ที่มีคนหนาแน่นตามคำสั่งราชการอย่างเคร่งครัดค่ะ ปิดท้ายกันที่กทพ.ค่ะ ยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษ สาม สายวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ อำนวยความสะดวกประชาชนเดินทางลดปัญหาจราจรติดขัดค่ะ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือกทพ.ประกาศยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษของทางพิเศษเฉลิมมหานครจำนวน สิบเก้า ด่าน ทางพิเศษศรีรัตน์จำนวน สามสิบเอ็ด ด่าน และทางพิเศษอุดรรัตยาจำนวน สิบ ด่าน รวม สาม สายทางในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือวันมาฆบูชา ตั้งแต่เวลา ศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาทีถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาจำนวน หนึ่ง วัน ซึ่งเป็นวันหยุดราชการประจำปีตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีที่กทพ.บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน และบริษัททางด่วนกรุงเทพเหนือจำกัด ร่วมปฏิบัติตามเงื่อนไขสัญญาสัมปทานโครงการระบบทางด่วนขั้นที่สอง ทางพิเศษศรีรัตน์รวมถึงส่วนดี และสัญญาโครงการทางด่วนสายบางปะอินปากเกร็ดทางพิเศษอุดรรัตยา ฉบับแก้ไขใหม่ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในการเดินทางของประชาชนในวันหยุด และช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้แก่ประชาชน รวมทั้งช่วยลดปัญหาการจราจรติดขัดบริเวณหน้าด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษได้อีกด้วยค่ะ จบการเสนอข่าว สิบเจ็ดนาฬิกาสี่นาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.